วันนี้ผมกำลังจะเล่าเรื่องหนังสือเล่มหนึ่ง ภาษาอังกฤษเขาเรียก The Fourth Turning คือคนเขียนหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าในโลกนี้มันมีวัฏจักรอยู่ แปดสิบ ปี ทุกๆ แปดสิบ ปีก็มีจะเป็นจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ แล้วเขาทำนายทายทักมาว่าโลกกำลังเข้าสู่ช่วงแห่งการทำลายล้างช่วงนี้ คือพูดง่ายๆว่าเขาเคยทำนายมาแล้ว หนังสือเล่มนี้เคยทำนายมาแล้วทั้งสามช่วง ถูกต้องหมดทั้งสามช่วงไม่เคยผิดเลยแม้แต่นิดเดียว นะฮะผมคิดว่าน่าสนใจ ผมก็เลยสังเคราะห์เรื่องนี้ออกมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง แล้วผมอาจจะมีความเห็นส่วนตัวของผมในหลายๆเรื่องด้วยนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนโดย คนสองคน คนหนึ่งชื่อ สตราสและคนหนึ่งชื่อนีลฮาว สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในโลกปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นสงครามรัสเซียกับยูเครน วิกฤตการณ์ในตะวันออกกลางที่ขยายวงจากฉนวนกาซาไปเป็นสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านโดยตรง ปัญหาในภูมิภาคอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องพรมแดนระหว่างไทยกัมพูชา หรือการเมืองภายในประเทศพม่าที่มีรัฐประหารไปแล้ว ห้า ปีที่แล้วเมื่อ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปัจจุบันกำลังมีการเลือกตั้ง โดยมีการเลือกตั้งครั้งแรกไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ความขัดแย้งในทะเลจีนตอนใต้ ซึ่งน่าจะทวีความรุนแรงขึ้นโดยเฉพาะในปี นี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ฟิลิปปินส์มีสถานะเป็นประธานอาเซียน เพราะฟิลิปปินส์นั้น เป็นสุนัขรับใช้ของอเมริกาอย่างเต็มตัว ประธานาธิบดีคนนี้ ยึดถือนโยบายอเมริกาแล้วอนุญาตอเมริกามาตั้งฐานทัพ ที่อ่าวซิลบิกของประเทศฟิลิปปินส์เพื่อเอามาปิดล้อมและคานอำนาจจีน วิกฤตการณ์เรื่องเวเนซุเอลาที่ประธานาธิบดีทรัมป์อาจจะสั่งให้กองทัพสหรัฐบุกเข้าไปโค่นล้มประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโร เมื่อไหร่ก็ได้ ขณะที่จีนและรัสเซีย ก็ประกาศว่าจะหนุนหลังเวเนซุเอลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ชมครับการที่โลกกำลังเปลี่ยนผ่านจากยุคโลกขั้วเดียวที่นำโดยสหรัฐไปสู่ยุคโลกหลายขั้วที่มีหัวหอกคือกลุ่ม บริกส์ นำโดยจีนและรัสเซียรวมไปถึงการถดถอยของเงินดอลลาร์สหรัฐในฐานะที่เป็นเงินสกุลของโลกสากลของโลกโดยสิ่งที่กำลังล่มสลายไปสิ่งแรกคือเปโตรดอลลาร์คือการใช้เงินสกุลดอลลาร์สหรัฐเพื่อเป็นตัวกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนน้ำมันและเชื้อเพลิงฟอสซิลต่างๆรวมทั้งเปลี่ยนระบบการชำระเงินจาก SWIFT เอส ดับเบิลยู ไอ เอฟ ที หรือระบบเครือข่ายการสื่อสารระหว่างธนาคารทั่วโลก เพื่อใช้ในการส่งคำสั่งและข้อความเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินโดยเฉพาะการโอนเงินระหว่างประเทศที่ถูกควบคุมและสหรัฐใช้เป็นเครื่องมือ และอาวุธในการควบคุมระบบการเงินและเศรษฐกิจบนโลกนี้ โดยเปลี่ยนจากระบบ SWIFT เอส ดับเบิลยู ไอ เอฟ ที สู่ระบบ ซิป ซี ไอ พี เอส ภาษาอังกฤษเต็มตัวเรียกว่า Cross Border Interbank Payment System ซึ่งก็คือระบบชำระเงินสกุลหยวน ระหว่างประเทศของจีนที่มีประสิทธิภาพมากกว่า ต้นทุนถูกกว่า ลดการพึ่งพาระบบ SWIFT และพ้นจากการครอบงำทางการเงินและการค้าของสหรัฐได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังผ่านรายการคุยทุกเรื่องสนธิอย่างละเอียดไปหลายต่อหลายครั้งแล้ว ตอนที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนอวสานเปโตรดอลลาร์สิ้นสุดยุคดอลลาร์ครองโลก แล้วก็ตอนที่ สามร้อยยี่สิบสาม ตอนสงครามโลกการเงิน ซิป ท้าชน SWIFT ท่านผู้ชมครับ เรื่องเงินดอลลาร์เนี่ยผมอยากเตือนความจำท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ผมมาตั้งนมตั้งนานแล้ว ถ้าท่านผู้ชมจำได้ไหม สิบกว่าปีที่แล้วผมออกรายการมองโลกมองเรา ผมเป็นคนแรกที่พูดบอกว่าดอลลาร์กำลังจะเป็นแบงก์กงเต็ก วันนั้นเนี่ยผมจำได้หลังจากวันนั้นแล้วเนี่ยก็มีคนหัวเราะเยาะเย้ยถากถางผม บอกว่าผมเนี่ยมโน ผมนี่คิดอะไรของผมเพ้อฝัน แต่ว่าผมก็อดทนเพราะว่าผมทำนายทายทักอะไรในอนาคตไม่ค่อยจะผิด สิบกว่าปีหรือเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมาวันนี้มันมาถึงจุดล่มสลายของเงินดอลลาร์เรียบร้อยแล้ว เรามาย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบแปด ปีก่อนในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นปีที่เกิดวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งในประเทศไทย มีนักวิจัยสองคนคือนายวิลเลียม สตราสและนีล ฮาว ได้ตีพิมพ์หนังสือที่กลายเป็นคัมภีร์แห่งการทำนายอนาคตชื่อว่า The Fourth Turning: What the Cycles of History Tell Us About America's Next Rendezvous with Destiny แปลเป็นไทยว่า จุดพลิกผันที่สี่ สิ่งที่วัฏจักรประวัติศาสตร์บอกเราเกี่ยวกับชะตากรรมของสหรัฐอเมริกา ผมเอาประวัติยอดของคนเขียนประวัติย่อคนเขียนหนังสือเล่มนี้วิลเลียม สตราสและนีล ฮาวมาให้เล่าให้ฟัง วิลเลียม สตราสเป็นนักเขียนนักกฎหมายผู้กำกับละครเวทีจบการศึกษามาจากฮาร์วาร์ด เขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งวงดนตรีตลกการเมืองชื่อดัง อย่างเช่น Capitol Steps น่าเสียดายที่สตราสเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วยวัยเพียง หกสิบ ปีเท่านั้น ส่วนนีล ฮาวนั้นเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี อ่อนกับผม สี่ ปี ห้า ปี เป็นนักเศรษฐศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านประชากรศาสตร์ จบการศึกษาจากเยล มหาวิทยาลัยเยล มีความเชี่ยวชาญด้านนโยบายสาธารณะและการวางแผน งบประมาณปัจจุบันเขายังคงเป็นที่ปรึกษาการลงทุนและนักประชากรศาสตร์ที่มีชื่อเสียง หนังสือที่เขาสองคนเขียนนั้น The Fourth Turning การหมุนเวียนเปลี่ยนครั้งที่สี่ตีพิมพ์ครั้งแรกมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะปัจจุบันกลายเป็นหนังสือคลาสสิก เป็นส่วนหนึ่งของทฤษฎีวัฏจักรยุคสมัยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า generational theory ซึ่งได้รับการตีพิมพ์ซ้ำหลายครั้ง แล้วยังมีหนังสือภาคต่อหรือ The Fourth Turning is Here เขียนโดยนีล ฮาวคนเดียวและตีพิมพ์ออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อสองปีที่แล้ว ท่านผู้ชมครับหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นเพียงหนังสือประวัติศาสตร์ทั่วไป แต่ได้พัฒนากลายเป็นทฤษฎีวัฏจักร ที่เหล่านักคิดนักการเมืองอย่างนายสตีฟ เบนนอน อดีตที่ปรึกษาอาวุโสของประธานาธิบดีอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์และนักลงทุน ใช้เป็นคู่มือในการทำนายอนาคต เพราะหนังสือเล่มนี้มันชี้ให้เห็นถึงรูปแบบพฤติกรรมของมนุษย์และวงจรของคนแต่ละรุ่น ที่หมุนวนและซ้ำรอยมาอย่างยาวนาน โดยเขามองว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้ดำเนินเป็นเส้นตรงแต่เคลื่อนไหวเป็นวัฏจักรคือไซเคิลนั่นเอง การที่สตีฟ แบนนอนอดีตที่ปรึกษาอาวุโสโดนัลด์ทรัมป์และนักยุทธศาสตร์การเมืองสายอนุรักษ์นิยม ชื่นชมและนำแนวคิดจากหนังสือ The Fourth Turning มาเป็นเข็มทิศในการดำเนินกลยุทธ์ทางการเมืองนั้น มีเหตุผลสำคัญอยู่หลายประการตามอุดมการณ์ที่เคยพูดไว้ในอดีตว่า ผมคือสตีฟ แบนนอนเป็นเลนิส เลนินต้องการทำลายรัฐ นั่นคือเป้าหมายของผมเช่นกันผมต้องการพังทุกอย่างลงมาให้หมด เพื่อทำลายสถาบันอำนาจในปัจจุบัน น่าคิดนะครับพรรคประชาชนนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็คิดแบบนี้ คือต้องทำลายทุกอย่างให้มันพังทลายหมด แล้วค่อยเริ่มสร้างกันใหม่คำถามมันมีอยู่ว่านายธนาธรคิดจะทำลายทุกอย่างรวมถึงสถาบันกษัตริย์ด้วย ก็เลยเจออุปสรรคอย่างใหญ่หลวงทำให้เดินหน้าต่อไปไม่ได้นะฮะ แนวคิดแบบเลนินของแบนนอนนี่เองที่เชื่อมโยงกับหนังสือ The Fourth Turning ได้อย่างลงตัว เพราะเมื่อระบบเดินถึงจุดล่มสลายตามวงจรประวัติศาสตร์สตีฟ แบนนอนไม่ได้มอง The Fourth Turning เป็นเพียงหนังสือประวัติศาสตร์ แต่เขามองเป็นยุทธศาสตร์สงครามเลย เขาเชื่อว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ระบบเก่ากำลังจะตาย และเขามีหน้าที่เป็นหัวหอกในการ เร่งกระบวนการนั้นเพื่อให้มันตายเร็ว แล้วสร้างโลกขึ้นมาใหม่ตามอุดมการณ์อนุรักษ์นิยมใหม่ขึ้นมาแทนที่ ความคิดนี้ก็ไม่ใช่ความคิดใหม่ เหมือนสมัยที่เขมรแดงเข้ามายึดอำนาจนายพอล พต และที่ปรึกษาฝ่ายมาร์กซิสต์ขวาซ้ายจัด ก็มีความเชื่อมั่นว่าถ้าจะพิจารณาปฏิวัติและปรับปรุงสังคมเขมรหรือกัมพูชานั้น ต้องทำลายฆ่าล้างผู้ที่มีการศึกษาให้หมดทุกคน เพราะเขาบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าคนเรียนรู้มากจนเกินไป แล้วไปยึดถือหลักการทางตะวันตกมากจนเกินไป ครูหมอหรือนักวิชาการถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเป็นล้านคน ถ้าอยากดูรายการนี้ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับกฎแห่งวัฏจักร แปดสิบ ปีประวัติศาสตร์ไม่ได้เดินเป็นเส้นตรง หลักใหญ่ใจความคือสตราสและฮาวเสนอทฤษฎีประวัติศาสตร์สหรัฐและโลกตะวันตก เคลื่อนไปตามวงจรซึ่งมีความยาวประมาณช่วงชีวิตของมนุษย์ในปัจจุบันคือประมาณ แปดสิบ ปี ข้อสรุปของพวกเขานั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ประวัติศาสตร์เคลื่อนไหวและซ้ำรอยทุกๆ แปดสิบ ปีเหมือนวัฏจักรไซเคิล โดยแต่ละวัฏจักรมี สี่ ช่วง แต่ละช่วงกินเวลาประมาณ ยี่สิบ ปี แบ่งออกเป็น สี่ ช่วงจุดเปลี่ยน turning phases เปรียบเหมือน สี่ ฤดูกาลที่มีอิทธิพลต่อคนรุ่นต่างๆ เชื่อมโยงกันด้วยยุคสมัยทางประวัติศาสตร์เดียวกัน ความเชื่อคล้ายๆกัน และความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของคนรุ่นนั้นๆ ซึ่งปรากฏในหนังสือเรื่อง Generation The History of America's Future นะฮะ คือประวัติศาสตร์ของอนาคตอเมริกา ซึ่งตีพิมพ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สามสิบสี่ ปีที่แล้ว ช่วงแรกหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าถึงยุครุ่งเรือง ยุครุ่งเรืองหรือภาษาอังกฤษเรียก the first turning the high ซึ่งมักจะเกิดขึ้นหลังจากวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ที่สังคมรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกัน ชีวิตรู้สึกมั่นคง กฎเกณฑ์ต่างๆสมเหตุสมผล ยุครุ่งเรืองครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นหลังสงครามโลกประมาณปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ค่าจ้างเงินเดือนสูง การทำงานเพียงงานเดียวหรือจ็อบเดียวไม่ต้องทำงานพิเศษ ก็สามารถดูแลครอบครัวชีวิตมั่นคงซื้อบ้านได้ ผู้คนไว้วางใจสถาบันต่างๆของรัฐ การเชื่อฟังระเบียบวินัยกลายเป็นเรื่องปกติ สังคมจะรู้สึกเป็นปึกแผ่น ชีวิตมีความมั่นคง ผู้ที่เกิดในช่วงไฮถูกเรียกว่า Prophet เติบโตท่ามกลางระเบียบวินัยมักเป็นผู้นำด้านวิสัยทัศน์และศีลธรรม เช่น กลุ่ม Baby Boomers ปีคศหนึ่งเก้าสี่ห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ผมได้อยู่ในยุค Baby Boomers ช่วงที่สองช่วงการตื่นรู้ The Awakening ช่วงที่สองนะครับ เมื่อชีวิตเริ่มราบรื่นมีปกติสุขเกินไปผู้คนบางส่วนเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่ง ความคิด สร้างสรรค์พลุ่งพล่านระเบิดตัวขึ้นมาอำนาจเดิมถูกท้าทายและเริ่มต่อต้านระเบียบสังคมตัวอย่างที่ผ่านมาในยุค The Awakening เกิดขึ้นในช่วงกลางยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึงต้นยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ยี่สิบ ปี ท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวและศึกษาเรื่องต่างประเทศจะจำได้ถึงการชุมนุมเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของพลเมือง การประท้วงต่อต้านสงคราม สงครามวัฒนธรรมต่อต้านกระแสหลัก เกิดวัฒนธรรมชนฮิปปี้ ดนตรีร็อกและการกำเนิดของเทคโนโลยีใหม่ๆที่เป็นขบถ และกลายเป็นกระแสหลักของสังคม สำหรับคนที่เกิดในช่วง Awakening ถูกเรียกว่าพวกเร่ร่อน โนมาดจะเติบโตท่ามกลางความวุ่นวายโกลาหลไม่พอใจโลกรอบตัวชอบเดินทางแสวงหาพึ่งพาตนเองเป็นคนที่มีเหตุผล มีความรับผิดชอบมีแนวโน้มที่จะทำงานในเฉพาะสาขาเฉพาะมากกว่าและชื่นชอบอิสระเสรีในการเลือกเช่น Gen X คนที่เกิดระหว่างปี สองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ทำงานเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพและความมั่นคงโดยแลกกับความสุขช่วงที่สามเป็นช่วงที่เรียกว่าช่วงแห่งการคลายเกลียวและเสื่อมถอย The Unraveling ในระยะนี้จะเกิดสภาวะของความแตกสามัคคีสังคมเริ่มแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจนความเชื่อมั่นพังทลายลง ตัวอย่างที่ผ่านมาตั้งแต่กลางยุคคศหนึ่งเก้าแปดศูนย์จนถึงปีคศสองศูนย์ศูนย์แปดหรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เราได้เห็นความแตกแยกที่เพิ่มขึ้นลัทธิปัจเจกนิยมพุ่งสูงความเชื่อมั่นในรัฐบาลลดลงสถาบันเริ่มอ่อนแอลง เกิดความเสื่อมโทรมโทรมทางวัฒนธรรมการก่อสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้นการบริโภคอย่างฟุ่มเฟือยและทางการเงินที่เกินตัวซึ่งช่วงนี้จบลงด้วยวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เขาเรียกว่า Hamburger Crisis วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ ที่เริ่มจากสหรัฐอเมริกาจากความไม่เชื่อมั่นในรัฐบาล และระบบธนาคาร จนเกิดการแบ่งขั้วทางการเมืองอย่างรุนแรง ฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาฝ่ายอนุรักษ์กับฝ่ายหัวก้าวหน้าเป็นสัญญาณชัดเจนของช่วงท้ายของวงจร ผู้ที่เกิดในกลุ่มนี้ต้องเผชิญกับวิกฤตตั้งแต่หนุ่มสาวเลยนะ เป็นกลุ่มวาดหวังสร้างสังคมใหม่แบบฮีโร่เช่นกลุ่ม Millenniums Gen Y ที่เกิดปีหนึ่งคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึงปีคศสอง พันธ์ ที่มีแรงจูงใจต้องการประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่สนใจรากฐานเปลี่ยนงานง่ายไม่ค่อยทำงานที่เดิมนานๆเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆได้เร็วคาดหวังเงินเดือนสูงไม่ชอบทำงานในออฟฟิศ ไม่ให้ความสำคัญกับอาชีพมากนัก ช่วงที่สี่คือช่วงวิกฤตละคือช่วงนี้นะครับ The Crisis ปัจจุบัน เป็นช่วงที่ไม่มีใครอยากพูดถึงเป็นช่วงเวลาแห่งวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ที่นำไปสู่การทำลายระเบียบเก่า เพื่อสร้างระเบียบใหม่ เช่นสงครามกลางเมืองวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ภาวะเงินเฟ้อสูงโรคระบาดโควิด สิบเก้า สงครามใหญ่เป็นเชื้อไฟที่เร่งให้เกิดการสร้างระเบียบโลกใหม่ เป็นช่วงที่สถาบันต่างๆล้มเหลวหมดความกลัวเข้ามาแทนที่ความเชื่อมั่น การกำกับควบคุมของรัฐเพิ่มสูงขึ้นไม่เชื่อสื่อ และความขัดแย้งกลายเป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ตามโมเดลนี้ช่วงนี้เริ่มต้นขึ้นประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับวิกฤตทางการเงิน พอดีและโลกเราอยู่ในช่วงวิกฤตนี้ไปจนถึงประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือคศ สองพันสามสิบ ต่อไปอีก ห้า ปีอย่างน้อยผู้ที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตมักจะได้รับการปกป้องอย่างดีมีความอ่อนไหวแบบศิลปินและจะเติบโตในโลกที่มีการจัดระเบียบโลกใหม่แล้วเช่น Silent Generation หรือ Gen Z ในปัจจุบัน เมื่อสองปีก่อนในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นีล ฮาวได้ออกหนังสือขยายความหนังสือเล่มแรกของเขากับ Strauss ที่กลายเป็นหนังสือคลาสสิกไปแล้ว หนังสือเล่มใหม่ที่ฮาวใช้ชื่อว่า The Fourth Turning is Here หรือจุดพลิกผันที่สี่ มาถึงแล้ว เขาอธิบายอัปเดตเพิ่มเติมอย่างนี้ครับผมจะสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเขายืนยันว่าคำทำนายที่เขากับ Strauss เขียนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้นเป็นความจริงและกำลังเกิดขึ้นจริงในปัจจุบันเขามองว่าเหตุการณ์ต่างๆเช่นการระเบิดของโควิด สิบเก้า สงครามรัสเซียยูเครนและความแตกแยกทางการเมืองอย่างรุนแรงในสหรัฐคือเชื้อไฟที่เร่งให้เราเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์มากขึ้นทุกทีฮาวขยายความเพิ่มเติมว่าวิกฤตในปัจจุบันมีความรุนแรงเพราะมันเกิดขึ้นพร้อมกันสามมิติ คือวิกฤตสถาบันหมายถึงความเสื่อมศรัทธาในรัฐบาลธนาคารกลางและองค์กรระหว่างประเทศถ้าจะเทียบเทียบกับประเทศไทยก็คือว่าวิกฤตที่คนรุ่นใหม่ไม่เชื่อในสถาบันหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นสถาบันศาสนาสถาบันตำรวจสถาบันทางการเมืองไม่เชื่อมั่นในธนาคารแห่งประเทศไทยหรือองค์กรระหว่างประเทศหรือแม้กระทั่งปปช.วิกฤตวัฒนธรรม cultural crisis ความแตกแยกทางความคิดที่แบ่งคนออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนจนแทบจะคุยกันไม่ได้และวิกฤตทางภูมิรัฐศาสตร์การผงาดขึ้นของขั้วอำนาจใหม่เช่นจีนรัสเซียและกลุ่มบริกส์ที่ท้าทายระเบียบโลกเก่า ทั้งนี้ฮาวได้มองบทบาทของคนแต่ละคนรุ่นนี้ไว้ดังนี้ครับ Baby Boomers คือรุ่นผมปัจจุบันเป็นผู้นำที่แก่ชรา เป็นผู้วางอุดมการณ์แต่เป็นตัวการของความขัดแย้งเชิงคุณค่า อันนี้ก็จริง เพราะรุ่นของผมนี่จะเป็นรุ่นที่ตั้งคุณค่าขึ้นมาเอง แล้วหวังว่าทุกคนจะต้องเดินตามสายคุณค่าที่พวกเราตั้งกันขึ้นมาเอง Gen X เป็นผู้บริหารจัดการที่เหนื่อยล้าอ่อนแรง เนื่องจากต้องประคบประคองระบบ ที่พวกเรารุ่น Baby Boomer อย่างผมตั้งขึ้นมา ให้ไม่ให้ที่กำลังพังทลาย Gen Y หรือ Millennials คือตัวเอกสถานการณ์ในปัจจุบัน โดยฮาวเชื่อว่า ชุด Millennials จะเปลี่ยนจากคนรุ่นที่ถูกปรามาส เป็นผู้สร้างที่กอบกู้ระบบและสร้างระเบียบสังคมใหม่ขึ้นมาเหมือนรุ่น จี ไอ Generation ในสมัยครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วรุ่น Gen Z Gen Gen Alpha อันเป็นรุ่นที่เติบโตท่ามกลางวิกฤต ความหวาดกลัวและความไม่แน่นอนต่างๆ ลูกๆหลานๆของเราจะเน้นความร่วมมือความประณีตและจะเป็นผู้รักษาความสงบ ในระเบียบใหม่ที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนีลฮาวได้ทำนายเอาไว้ว่าช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด ไคลแม็กซ์ จะเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ สองพันสามสิบ ในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง เจ็ดสิบหก ในช่วง ห้าหก ปีข้างหน้านี้ อาจจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงที่เป็นจุดตัดสินชะตาโลกอย่างเช่น อาจจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม หรือวิกฤตการณ์เรื่องโรคระบาด หรือทางเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สั่นคลอนทั่วโลก อย่างไรก็ตามเขาให้ความหวังว่าการเกิดใหม่นี้ หลังจากผ่านจุดต่ำสุดของสังคมจะเข้าสู่ยุคไฮคือยุคทองอีกครั้ง เหมือนช่วงหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซึ่งจะก่อให้เกิดสถาบันใหม่กฎเกณฑ์โลกและระบบเศรษฐกิจแบบแบบเดิมจะถูกแทนที่ด้วยระบบใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม นั่นก็คือว่า ระบบโลกหลายขั้วนั้นจะเข้ามาแทนที่ระบบโลกขั้วเดียว แต่เราจะผ่านการเกิดระบบหลายขั้วอย่างสันติได้หรือไม่โดยที่ไม่มีสงครามนั้นก็เป็นที่เรื่องที่จะต้องจับตาดูกันต่อไป ที่ผมพูดมาเนี่ยคือความจริงที่ยากจะยอมรับของพลังวัฏจักรของวิกฤต ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์โลก ตัวเลข แปดสิบ ปีคือข้อจำกัด ที่ทำให้ทุกคนต้องหันมาฉุกคิด วัฏจักรรอบ ที่แล้วจบลงด้วยวิกฤตสุดท้ายในปีคศหนึ่งเก้าสี่ห้า หรือ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ก็คือสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านผู้ชมลองคำนวณดูว่า หนึ่งเก้าสี่ห้า คศบวก แปดสิบ เท่ากับคศสองพันยี่สิบห้า ก็คือปีพศ สองสี่แปดแปด บวก แปดสิบ เท่ากับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือปีนี้เอง โมเดลนี้ไม่ได้ทำนายว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเฉพาะเจาะจง แต่มันบอกว่าจะมีเหตุการณ์สำคัญที่จะยุติวัฏจักรนี้เพื่อจบวงจรเก่า ซึ่งเหตุการณ์สำคัญนี้ก็มีเกิดขึ้นหลายเรื่อง วิกฤตทางการเงิน ซึ่งขณะนี้ทางการเงินมีปัญหามากทั่วโลก วิกฤตการสงคราม ซึ่งจุดที่เกิดสงครามเกิดได้ทุกจุดของโลก ไม่ว่าจะเป็นที่ยูเครนในยุโรป ตะวันออกกลางหรือในเอเชีย ปัญหาระหว่างช่องแคบไต้หวัน ระหว่างอเมริกากับ ญี่ปุ่นต่อต้านจีน แม้กระทั่งไทยกัมพูชา สิ่งที่น่ากลัวก็คือประวัติศาสตร์ ได้เตือนเราไว้แล้วว่าวิกฤตที่จะล้างโลกนั้นได้เกิดขึ้นมาแล้ว ปัจจุบันนี้ทางยุโรปนั้นได้ระดมเงินก้อนมหาศาลในงบประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เพื่อเอามาซื้ออาวุธป้องกันตัวเองจากความเชื่อมั่นว่ารัสเซียจะเป็นคนที่บุกยุโรป หลักการมันสะท้อนถึงสัจธรรมที่ว่า ยุครุ่งเรืองสร้างคนที่สุขสบาย ความสุขสบายสร้างคนที่อ่อนแอ คนที่อ่อนแอสร้างยุคที่ล่มสลาย และความล่มสลายจะสร้างความแข็งแกร่ง ซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้มาเป็นวัฏจักรของมา ซึ่งเป็นสัจธรรมที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เรามาดูองค์กร เรามาดูครอบครัว เรามาดูตระกูลใหญ่ๆ จุดเริ่มต้นของตระกูลก็คือว่า คนต้องแข็งแกร่ง ถ้าไม่แข็งแกร่งจะเอาตระกูลหรือชาติตัวเองหรือบริษัทตัวเองรอดมาได้ยังไง เหมือนยุคของคุณในห้างเทียมโชควัฒนา เจ้าของบริษัทสาพัฒน์ท่าพิบูล สมัยหนุ่มๆนั้นทำงานเป็นจับกัง ขายของหน้าร้าน แบกของไปส่ง ลูกหลานทุกคนจะต้องมาช่วยเหลือกันหมด หรือยุคในเตียงจิราธิวัฒน์ พ่อของคุณสำริดจิราธิวัฒน์เปิดเซ็นทรัลใหม่ๆก็เปิดเป็นร้านคูหาคูหาเดียว เพื่อขายหนังสือต่างประเทศ ยุคพวกนี้ก็เป็นยุคของคนที่ต้องปากกัดตีนถีบ สร้างมาจนกระทั่งเจริญเติบโตก็เลยเกิดยุครุ่งเรืองสร้างคนที่สุขสบาย เหมือนอุปมาไมยเหมือนสมัยที่ผมเป็นหนุ่มๆ ผมต้องทำงานหนัก แต่พอถึงยุคเรื่องลูกชายผมสมัยที่เขาไปเรียนหนังสือ นะฮะผมไปเรียนที่อเมริกา ผมต้องทำงานตอนซัมเมอร์ที่บ่อนการพนันที่เลคทาโฮรัฐเนวาดา เพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเทอมให้ผมนะแต่พอมาถึงยุคลูกชายผมเรียนจบ ขึ้นสาธิตปทุมวันจากสาธิตประสานมิตรขึ้นสาธิตปทุมวัน ขึ้นมาพอเรียนมาถึงม สี่ ก็ถูกส่งไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย ที่ออสเตรเลียนั้นก็ไปอยู่ลงอยู่บ้านคนอยู่ มี host family แล้วก็เข้าที่มหาวิทยาลัยควีนส์แลนด์เข้ามหาวิทยาลัยควีนส์แลนด์ผมกับและอาจารย์ปุ๊ต้องไปซื้ออพาร์ตเมนต์ให้เขาอยู่ ซึ่งตรงกันข้ามกับผมกับอาจารย์ปุ๊สมัยที่เรียนอยู่อเมริกา เพราะฉะนั้นแล้วเขาไม่ได้รับความยากลำบากเลยแม้แต่นิดเดียวนะมีหนำซ้ำแล้วขณะที่เรียกว่าจะยุให้เขาทำงานในร้านอาหารไทย ก็ยังต้องไป เรียกคนที่ทำงานร้านอาหารไทยที่เมืองซิดนีย์ว่าคุณอยากจะตั้งร้านที่เมืองนี้ไหม ถ้าอยากตั้งผมให้ทุนแล้วค่อยคืนผมทีหลังแต่มีเงื่อนไขว่าต้องรับลูกชายผมเข้าทำงานเป็น waiter โดยไม่ต้องบอกเขาว่าร้านนี้พ่อเขาเป็นลงทุนให้นี่ผมยกตัวอย่างง่ายๆให้ฟัง ผมคิดว่าทั้งนายสตราสและนายนีลฮาวเนี่ย พูดมีเหตุผล และผมเห็นด้วยเห็นพ้องกับเขา หลักๆเขากำลังจะบอกเราอย่างนี้ ว่าพ้น สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ไปจนถึง สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบ อีก ห้า ปี หก ปีข้างหน้านั้น เป็นช่วงที่วิกฤตมาก อาจจะมีสงครามโลกเกิดขึ้น อาจจะมีการล่มสลายถึงการเงินเกิดขึ้น ดูทิศทางแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า เป็นยุคที่โลกขั้วเดียวที่อเมริกาเป็นเจ้าโลก ต้องทำทุกอย่างที่ตัวเองมีเพื่อไม่ให้ตัวเองล่มสลาย เพื่อไม่ให้จีนรัสเซียอิหร่าน หรือโลกหลายขั้วที่กำลังเกาะกลุ่มกัน เกิดขึ้นมานั่นคือการปะทะกันในเชิงอุดมการณ์ แม้กระทั่งเขมรก็เป็น หมากตัวหนึ่งที่ทั้งจีนและอเมริกาเอามาใช้กันโดยที่ คนเขมรหรือคนยูเครนนั้นก็จะกลายเป็นเหยื่อ เพราะฉะนั้นแล้วประเทศไทยจะต้องวางตัวยังไงในยุคที่ใกล้ความล่มสลายนั้นเป็นเรื่องที่น่าท้าทาย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า ในขณะนี้ การเมืองแบบนี้ แล้วความเห็นแก่ตัวแบบนี้ การไม่เข้าใจภูมิรัฐศาสตร์ของโลก และการโลภพวกนี้นักการเมืองผมเชื่อว่าไม่สามารถพาประเทศไทย ให้พ้นความวิกฤตของโลกอันนี้ได้ ประเทศอาจจะต้องกลับเข้าไปสู่ยุคของเผด็จการหรือยุคของการยึดอำนาจจำเป็นต้องมีคนที่สามารถที่จะบริหารจัดการได้เป็นที่ไม่ใช่ทหารแต่ใช้อำนาจการปฏิวัติในการแก้ไขปัญหาประเทศชาติให้ได้ โดยใช้อำนาจที่เด็ดขาดไม่ต้องเสียขั้นตอนไม่จำเป็นต้องพึ่งสถาบันหลักหลายๆสถาบันซึ่ง <coughs> เป็นตัวปัญหาของยุค Gen Z ว่าเขาไม่เชื่อมั่นในสถาบันพวกนี้อีกต่อไปแล้ว คำถามคือ <coughs> ทหารจะหาคนประเภทนี้ได้หรือเปล่าที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องนี้เนี่ยท่านผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีๆมันเป็นเรื่องที่ น่าสนใจอย่างมากๆแล้วมันเป็นเรื่องที่พิสูจน์มาแล้วเหตุการณ์ต่างๆมาแล้วจำไว้นะท่านผู้ชมครับยุคที่รุ่งเรืองสร้างคนที่สุขสบายความสุขสบาย สร้างคนที่อ่อนแอคนที่อ่อนแอคือต้นกำเนิดของการล่มสลาย และความล่มสลายก็จะถูกสร้างขึ้นมาใหม่โดยคนที่แข็งแกร่งครับท่านผู้ชมครับ